ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่น้องทุกท่านนะครับวันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็จะมาสรุปกาชากลางเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะผม เป็นกาชาไม่ limit นะผมหลังลุงเนาะ ศึกชิงเจ้าวิถีมารของ สิบสาม หน่วยพิทักษ์นะผม จูชิโร่โทชิโร่แล้วก็ซุยฟงเนาะสำหรับตู้นี้ก็มาค่อนข้างเซอร์ไพรส์สักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นมาจากการหลุดของหลายเจ้า แล้วก็มาเร็วกว่าปกติถึง สาม วันนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ ไม่ก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่เนาะสำหรับ การหลุดของตัวละคร ผมว่า ก็คงได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งเนาะ สำหรับตู้นี้ก็ไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่ก็เลยหลุดออกมาก่อนนะเนาะ ก็เป็นกาชาไม่ limit กลางเดือน ผมเดาว่าเป็นนิยายด้วยซ้ำเนาะเพราะว่ามันมีตู้ขั้นที่ค่อนข้างจะดักค่อนข้างโหดนะ ก็คือ สำหรับนิยายของเคปาจิกับ มูวี่เนาะเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีสำหรับในคลิปนี้เนาะ เราก็มาพูดหลักๆกันก็คือตู้นี้นะครับผม สำหรับหลังตู้นะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างไม่โอเคเท่าไหร่นะสำหรับตู้นี้ เพราะว่าตัวที่เอามาให้นี่ค่อนข้างเก่าหลายตัวนะครับ ผมว่าใครจะเปิดเดี๋ยว คิดเอาเองนะครับว่าควรเปิดหรือเปล่านะ เพราะว่ามีตู้ดีๆรอคุณอยู่ตั้งเยอะนะ ว่าจะเปิดดีหรือเปล่า สำหรับใครอวยก็ไม่ว่ากันนะสำหรับตู้นี้ แต่ส่วนตัวผมคือใครอยากแนะนำว่าจะให้เปิดหรือดีหรือไม่เนี่ย ผมว่าไม่ค่อยดีนะ ไม่ดีเลยแหละ เพราะมันเป็นตัวหลังลุงคือหนึ่งมันสามารถหลุดออกจากตัวลุงกับตัวทองได้เนาะก็ นี่แหละคือสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง แล้วก็สองก็คือตัวมันไม่ได้เก่งมากเนาะเดี๋ยวผมจะไปพูดถึง อาร์ บี อี ที เนาะ ส่วนหลังตู้รีวิวสั้นๆพอนะก็คือ เริ่มจากไอเซนก่อนนะไอเซนเฉยๆนะ ก็ เก่าแล้วก็ตามกาลเวลาเนาะ ส่วนอุนคิโอล่าก็ยังพอเล่นได้อยู่ครับ แต่ว่า ก็มีหลายตัวที่เก่งกว่าเยอะเยอะเลยแหละ เยอะเยอะมากเนาะ แต่ว่ามันเอาไว้ลงหอบางด่าน ก็ถือว่าใช้ได้ อาม่าไก่ก็ พอเล่นได้เหมือนกัน แต่ไม่เก่งนะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มีตัวเก่งกว่านี้ตั้งเยอะเลย ยกตัวอย่างอย่างอิจิโกะสิบปีเงี้ย ใครมีก็ดีไป แต่ใครไม่มีก็เอาตัวนี้แทนได้เนาะ มันเป็นตัวระยะตีระยะประชิด สายตีปกติเนาะ เลนจิก็เหมือนกันนะผมสายตีปกติเหมือนกัน ตีระยะประชิดเหมือนกัน แต่ไอตัวนี้ดีหน่อยที่มี vortex เนาะ vortex รอบตัวเหมือนยูฮาบัตเนาะ แต่ไม่มี buff นะ ก็เฉยๆนะสำหรับเลนจิตัวนี้ ตีแรงอยู่ แต่ว่า มีตัวอื่นดีกว่าอย่าง นานาโอะพันปีอย่างเงี้ย ช่วงนี้พันปีค่อนข้างจะฮิตเนาะ ก็ใช้พันปีไปก่อนได้สำหรับใครที่มีนะ ส่วนที่ใครที่ไม่มีก็เอาตัวนี้แทนได้เหมือนกัน ลิซ่าก็ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็น drop น้ำหอมสีส้ม ค่อนข้างดี แต่ skill นี่ไม่ค่อยโอเคนะ skill นี่ มันอันนี้มัน vortex มันไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่าถ้าโดยรวมถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้อยู่ ส่วน ไอ้นี่น่าจะใหม่สุดแล้วมันก็คือฮาริเบลตัว arena เนาะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะแต่ว่ามันหลุดออกจากตัวหลังลุงได้ก็อย่าไปซีเรียสกับมันเยอะเนาะ ส่วนสามตัวนี้ก็ไปดูรายละเอียดกันได้เลยครับ สำหรับตัวแรกนะผมซุยฟงนะผม มีความแรง skill อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเก้า หน่วยนะผม ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับซุยฟงนะ killer ก็เป็นเอสปาด้าเนาะ ลิงก์ก็เป็น ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ติดตัวก็จะมีพุ่งไกลเนาะแล้วก็มี ทุกๆห้าวิติดช็อตเป็นเวลาสิบสองวิเนาะสุ่มตัวนะผม หนึ่ง สุ่มตัวเวลาเดินผ่านเนาะอย่างอิจิโกะอย่างเงี้ยเดินผ่านก็จะติดสองสถานะเนาะอันนี้ซุยฟงก็จะติดหนึ่งสถานะก็คือช็อต ห้าวิเนาะ ทุกๆห้าวิจะจะมีการติดช็อตนะครับผมเป็นเวลาสิบสองวิเนาะ แล้วก็มีกระพริบตาเพิ่มอีกหนึ่ง ส่วนอาบิ ก็จะมีความแรงของตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ความแรง skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกอีกหนึ่งนะผมแล้วก็มี ความแรงของ ultimate skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสการติดสถานะห้าวิ damage ของช็อตและใส่ศัตรูแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี super armor แล้วก็มีไอ้ guard break เนาะค่อนข้างดีอันนี้ แล้วก็มีอันสุดท้ายเป็น passive skill นะผมทั้งทีมสีฟ้า ที่เป็นกัปตันหรือหัวหน้าหน่วยเนาะ มีความแรง skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับซุยฟงก็เป็นสาย skill อีกหนึ่งตัวเนาะผมสีฟ้าเนาะ ส่วน skill ผมไม่ได้เอาคลิปมาให้ลงดูวันนี้เนาะวันนี้ผมไม่มีเวลาเนาะ ส่วน skill ก็ผมบอกให้ฟังสั้นๆก็ได้ว่า skill หนึ่งก็เป็นผลักเนาะ ผลักไปด้านหน้านะผมเหมือนทำนองป้าสีแดงเลยนะผมเป็นวิถีมารเนาะ skill สองก็เป็นรวบ เฉยๆเลยรวบเฉยๆ ส่วน skill สามก็ทั้งจอนะ ทุก skill ติดช็อตหมดเลยนะ รวมถึงกระทั่ง ulti ด้วย นะ ก็ ค่อนข้างจะเฉยๆนะสำหรับตัวนี้ ผมรู้สึกดูในการเล่นแล้วมันยังไงอ่ะมันมันค่อนข้างเบานะสำหรับ skill ของซุยฟงเนาะ เฉยๆมาก ก็ ใครอวยก็ตามแต่นะผมแต่ผมว่าตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตัวถัดไปนะผมเป็นในส่วนของอุคิทาเกะจูชิโร่นะ สำหรับตัวนี้ก็คือ สาย skill อีกแล้วนะสำหรับจูชิโร่อุคิทาเกะนะ เป็นสีเขียวสาย skill ผมมีความแรง skill ที่แปดร้อยสามสิบเก้าหน่วย ก็ยังไงอะ ก็เยอะกว่าซุยฟงเอ้ยไม่เยอะสิเท่ากับซุยฟงเลยนะ แต่แค่มีค่าไอ Critical เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ห้าถึงหก หน่วยนะครับผม ก็ก็ต่างกันแค่นิดเดียวเนาะ แต่โดยรวมก็คือไม่ค่อยต่างนะ ส่วน killer ก็จะเป็นสเตอร์ลิเตอร์นะ อันนี้ดีนะครับผม พวกไอ้ บัสบีจูแกรมเนี้ยที่จะมาในอยู่ในหอหรือในกิลในอนาคตเนาะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นสายตีกิลเลยแหละ ผมบอกไว้เลยนะ ส่วนลิงก์ก็จะเป็นการติดแข็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ อันนี้ มาค่อนข้างสุดโต่งสำหรับสายลิงก์นะ ถ้าพี่แกได้เป็นดาวแดงเมื่อไหร่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์อีกตัวที่ค่อนข้างจะดีมากนะ เพราะว่ามันจะเอาสถานะอื่นมาใส่ก็ดูยังไงอยู่เนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น skill อื่นมากกว่าอย่างลด cooldown สิบสอง สิบสี่ อย่างเงี้ย หรือความแรง skill ยี่สิบ อย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะ ส่วนสำหรับการติดสถานะแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ผมว่าดีนะ ก็มีสำหรับติดตัวไว้สำหรับพี่แกนะ ส่วน skill ติดตัวนะ ก็จะมีการพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ มี guard break แล้วก็มีก้าวพริบตาอีกหนึ่ง อันนี้ดีนะสำหรับตัวนี้มี guard break อีกแล้วนะ ตัวใหม่นี่ค่อนข้างจะมี guard break กันเยอะนะ ก็ก็ถือว่าโอเคครับผม มันจะได้เล่นง่ายเนาะสำหรับตัวธรรมดาไว้เอาไว้เล่นบ้างเนาะ ก็ทำตัวธรรมดาให้มันดูแบบดีขึ้นมาหน่อย อันนี้ผมคิดว่า โดยรวมแล้วผมคิดว่า อันนี้ดีนะ ส่วนอาบิก็จะมีตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ความแรง skill หกสิบเปอร์เซ็นต์ มี hit skill อีกหนึ่ง มีความแรง ulti ultimate skill เนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ มีในนี้ด้วย งั้นแสดงว่าพี่แกก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มี passive team เนาะ หัวหน้าหน่วยสีเขียวมีความแรง skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ก็ตามนั้นแหละครับ แล้วก็ สำคัญเลยอันนี้นะผม สองอันนี้ก็คือเพิ่มความแรงของ Killer Effect ในกิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแรง การโจมตีระยะไกลในกิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ตีกิลแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับตัวนี้เป็นตัวตีกิลเฉพาะทางเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าตัวนี้ดูอาบิดีนะ ส่วน skill ผมก็ว่าดีเหมือนกัน ส skill แรกก็คือหนึ่งเป็นปล่อย beam ไปด้านหน้าเนาะแรงมากเลยผมเห็นนะ skill สองก็จะเป็นวงไปด้านหน้าเหมือนกัน ก็อันนี้ก็คล้ายๆเนลครับคล้ายๆเนลสีส้ม ที่เป็นชุดว่ายน้ำเนาะ ส่วน skill สามก็ทั้งจอเหมือนเดิมเนาะ สำหรับจูชิโร่ตัวนี้ไม่มีสถานะอะไรเลยนะ ก็ ค่อนข้างแย่ตรงนี้นิดนึงก็คือไม่มีสถานะอะไรเลยนะสำหรับพี่แก โดยรวม skill ถือว่าดีครับ ตัวนี้ถ้า จะหา ความเก่งจากในตู้นี้ตัวนี้ดีที่สุดนะครับ ก็สลับตัวสุดท้ายนะผม โทชิโร่นะผม ก็ไม่ต้องพูดมากสำหรับตัวนี้นะ ลูกรักเคเลบอยู่แล้วร่างนี่ออกมาเยอะซะเหลือเกินนะ ก็ตามที่เห็นในตู้นะ เพราะว่าพี่แกนี่เด่นจริงๆนะสำหรับ โทชิโร่นะ มีความแรง skill ถึง แปดร้อยสี่สิบสาม เลยนะครับ เยอะกว่าไอ้สองตัวเมื่อกี้ถึงประมาณ สี่ หน่วยนะ โอ้โห เหลื่อมนิดเดียวก็เอานะครับสำหรับโทชิโร่นะ เป็นสีม่วงสาย skill อีกแล้วนะครับ ส่วน killer ก็จะเป็นควินซี่นะ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ น่าจะแข่งกับไอ้ลุงอิบะเลยนะ ลุงอิบะก็แต่ลุงอิบะก็เป็นสาย drop เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสาย drop แต่ไปคนละทางเนาะ อันนั้นเขาเป็นสาย drop คิตตันกับตังเนาะ อันนี้เป็นสาย drop ไอ้หยดน้ำสีส้มเนาะ ก็ตามที่เห็นนะครับผมลิงก์ก็คือหยด drop หยดน้ำสีส้ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เป็น ลิงก์ชั้นยอดนะครับผมสำหรับสาย drop ทั้งหลายแหล่นะ โดยอนาคตถ้าผมบอกเลยว่า สองตัวเมื่อกี้ถ้าใครได้ดาวแดงเมื่อไหร่แล้วก็ดีมากเลยนะครับผม ส่วน skill ติดตัวก็ทั้งทีมเวลาผ่านด่านนะผมเพิ่ม เอ่อฮิวเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ การ การติดแข็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี guard break นะผม ทั้งสามตัวนี้มี guard break หมดเลยนะครับผม ค่อนข้างดีนะ รอบนี้ทำตัว กลางเดือนมาค่อนข้างดีนะสำหรับ ตู้ แรกนะผมของการเปิดศักราชใหม่หลัง เจ็ด ปีเนาะ มี guard break หมดเลยนะ แสดงว่า guard break จะเป็นจะเป็น skill โหลเร็วๆนี้เนาะ ก็น่าจะเอามาลงเป็น หลังตู้ของไอ้นั่นอะไอ้น้ำหอมเนาะเวลาอัพลิงก์สิบห้ากับยี่สิบ ผมว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ เพราะว่า ตัว normal หลายตัวนี่มีมีแบบ guard break กันเยอะแล้วนะ ตั้งแต่ไอ้ไอ้ไอ้แว่นน่ะนะไอ้แว่นของรองหัวหน้าหน่วยสามของอาม่าไก่เนาะ แล้วก็ตัวสามตัวนี้อีกสามตัวนี้มี guard break หมดเลยนะ ค่อนข้างแจ๋วนะ ผมชอบ skill guard break มากเลย เพราะว่ามันผ่านด่านได้ค่อนข้างเร็วเนาะสำหรับ การเล่นด่านเนาะ ส่วนโทชิโร่ตัวนี้มีอาบิอะไรบ้างก็ ก็มีอาบินะครับผมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ความแรง skill นะผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกอีกหนึ่งนะผม ความแรง ultimate skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะเวลาการติดสถานะ ห้า วิ แล้วก็มี passive team นะ สีม่วงหัวหน้าหน่วยนะผมมีเอ่อเพิ่มโอกาสการติดสถานะใส่ศัตรูเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้อันนี้น่าจะเป็น skill ใหม่นะ แล้วก็มีก้าวพริบตาอีกหนึ่งเนาะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ หัวหน้าหน่วยสีม่วงความแรง skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็โทชิโร่นี่สาย passive เลยนะสอง สอง passive เลย passive แรกก็คือเพิ่มการติดสถานะให้กับหัวหน้าหน่วยสีม่วงนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแรง skill ให้กับหัวหน้าหน่วยสีม่วงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หัวหน้าหน่วยสีม่วงเหรอ ผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะ หัวหน้าหน่วยสีม่วง ผมคิดว่าตัวมันค่อนข้างจะน้อยนะ ผมขอดูแป๊บหนึ่งสำหรับ หัวหน้าหน่วยสีม่วง หัวหน้าหน่วยสีม่วงสาย skill ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นเบียคุยะอารีนานะ นอกนั้นก็ <laughs> รองลงมาก็จะเป็น เอ่อป้าอุโนะฮานะสีม่วงนะผม แล้วก็มีเคนปาจิสีม่วง แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะดีใน top สี่นะ ก็คือมายุริพันปี ก็คือออกมาล่าสุดก็นานมากนะครับผมสำหรับหัวหน้าหน่วยสีม่วง อันนี้เป็นตัวใหม่เลยมั้ง ถ้าไม่นับปู่นะ ปู่เป็นสายตีปกติเนาะ ก็คงไม่นับกันอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้เป็นสาย skill ตัวแรกนะครับสำหรับสีม่วงนะ หัวหน้าหน่วย ก็ถือว่าเปิดศักราชใหม่ให้กับสีม่วงได้ค่อนข้างดีนะสำหรับหัวหน้าหน่วย เพราะว่าสีม่วงส่วนใหญ่จะเป็นสายตีปกติกันเยอะเนาะ สาย skill จะค่อนข้างจะน้อย แล้วเวลาหอเขาเรียกมาคือ เรียกใช้แต่สาย skill ทั้งนั้น แล้วก็ลำบากมากเลย ส่วน อย่างอื่นก็น่าจะมีอะไรเพิ่มอยู่นะผมสำหรับ ตู้อื่นเนาะ ก็สำหรับ กาชาตู้นี้ก็จะมีตู้แยกกับเขาด้วยนะผม ก็คือมีตู้แยกของซุยฟง แล้วก็อุคิทาเกะ แล้วก็มีโทชิโร่เนาะ ของซุยฟงก็ตามนี้นะผม แล้วก็มี อุคิทาเกะ แล้วก็มีโทชิโร่ ก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะผม ผมก็จะเปิดภาพให้ดูช้าๆเนาะ ในในโดยรวมนะครับหลังตู้ค่อนข้างจะเฉยๆอีกแล้วนะครับผม เพราะว่า ผมคิดว่าหลังตู้ที่ดีที่สุดตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของซุยฟงนะ ส่วนตู้อื่นค่อนข้างจะเฉยๆอ่ะเฉยเลยแหละ เนาะ ก็มันมันมันเล่นได้อยู่นะแต่มันหลุดจากตัวลุงตัวอะไรได้นะแต่ว่าซุยฟงเนี่ยมีโอริฮิเมะเนาะโอริฮิเมะที่มันหลุดตัวลุงไม่ได้เนาะเป็นโอริฮิเมะร่างโอเรนทัลเนาะ อันนี้ค่อนข้างดีนะ เป็นตู้รองที่น่าจะดีที่สุดแล้วแหละสำหรับ การจะเลือกเปิดเนาะ แต่ยังไงก็ไม่ไม่แนะนำให้เปิดสามตู้สี่ตู้นี้อยู่ดีนะเพราะมันเป็นเป็นมันออกได้หลายตู้เนาะแล้วมัน ก็คงโอริฮิเมะนี่ก็น่าจะมีกันหมดหลายคนแล้วเนาะถ้าไม่นับผู้เล่นใหม่นะ ผมก็ยังไม่แนะนำให้เปิดอยู่ดีนะ เรามาดูเรื่องดีกันบ้างดีกว่าสำหรับเว็บโซกลางเดือนนะก็คือตู้ฟรีนั่นเองนะครับผมรอบที่สองนะครับผมตู้ฟรีสิบวันนะผมการันตีห้าดาว step สิบเหมือนเดิมนะผมแต่รอบนี้หลังตู้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมรอบแล้วมันก็ดีนะแต่ว่าเหมือนเหมือนรอบนี้ตัวมันจะใหม่กว่าเยอะเลยนะ สลับหลังตู้นี้ก็จะมี ตามนี้เลยนะผม ก็เขาบอกไว้เลยนะว่าไม่ออกพวกพันปีนิยายนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละน่าจะออกไม่น่าจะมีแค่นั้นนะครับผมสลับตู้นี้เนาะไม่หลุดพันปีกับนิยายนะ ก็ตามปกติสลับตู้ฟรีเนาะ โดยรวมตู้ฟรีนี้ถือว่าดีมากนะผม ถ้าไม่นับตู้ที่แล้วนะตู้ที่แล้วมีไอเซนกับอิจิโกะเนาะไอเซนหกปีกับอิจิโกะ artwork ในตู้นี้ก็ไม่มีเป็นหน้าตู้นะแต่น่าจะไปอยู่หลังตู้แล้วแหละเพราะว่าตัวพวกนี้ใหม่กว่าค่อนข้างเยอะนะ ตัวที่ผม คิดว่าอยากให้ทุกคนน่าน่าอยากจะให้ทุกคนได้กันก็คือโทชิโร่น้ำหอมกับโอริฮิเมะน้ำหอมนะ อันนี้ดีนะสองตัวนี้แล้วก็มีลูเคีย ตุจีน ดีมากนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ตามนั้นนะครับผมแล้วก็มีลุงอิบะอีกตัวนั้นที่ผมว่าไปแข่งกับนั่นได้นะ ลุงอิบะแข่งกับโทชิโร่เนาะเออลุงอิบะนี่ก็ดีเหมือนกันเป็นสาย drop เหมือนกันเนาะ ส่วนตัวอื่น ก็แล้วแต่สภาพแต่ละคนนะว่าใครจะได้อะไรเนาะเพราะว่ารอบนี้เป็นตู้สุ่มนะ <laughs> ก็ไม่สามารถเลือกกันได้อยู่แล้วเนาะก็ใครก็ขอภาวนาให้สุ่มได้กันตัวกันดีๆเนาะ ก็หน้าตู้นี่ผมไม่มีอะไรจะตินะเพราะมันดีมากนะดีกว่าไอ้ตู้ที่ผมบอกมาข้างต้นอีกนะเพราะ ไอ้ไอ้ตู้กลางเดือนนี่แย่กว่าไอ้ตู้นี้อีกเยอะมากนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ตู้นี้ดีนะผมใครที่กลับมาเล่นก็มาเปิดตู้นี้กันได้เนาะ สส่วนมากก็น่าจะเลิกไปแล้วหลังจากที่เปิดพันปีและเกลือกันอะเนาะ มาในส่วนตู้ถัดไปกันเลยนะผมก็คือตู้ movie นะผม ตู้ movie นี่ ก็จะเป็นหน้าตู้สองตัวก็คือชูเลนกับเซนน่าเนาะ ตอนแรกผมก็คิดว่ากลางเดือนนี้จะเป็นตู้ movie ซะอีกนะที่เขาเดากัน เขาคิดว่าอาจจะเป็นตู้ movie กับหรือนิยายนี่แหละเพราะว่ามันมีสองตู้นี้มาดักค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ก็กลายเป็นตู้ธรรมดาซะงั้นเนาะ สำหรับตู้นี้ก็หลังตู้ก็โอเคก็ตามสภาพของตู้ไอ้ movie เนาะ ก็ มันค่อนข้างเก่าเนาะถ้าไม่นับสองตัวหน้านะซูชูเลนกับเซนน่านะ ตัวอื่นค่อนข้างเก่านะ แต่ก็มีดาวแดงกันทุกคนแล้วแหละตั้งแต่ลูเคียเป็นต้นไปแต่มีดาวแดงหมดเลยเนาะ ก็ถือว่าดีนะ ส่วน rate นี่โอ้โห rate ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมที่ผมเห็นมาตั้งแต่ปีนี้เนาะก็คือ rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหลุด rate มีการันตีสอง step คือห้ากับสิบเนาะหลังจากสิบเป็นต้นไปก็จะเปิดไม่มีการันตี แต่แค่นี้ผมก็ว่าดีแล้วนะ step แรก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โหโคตรบ้าบออ่ะใครไม่เปิดก็บ้าแล้วนะผมว่านี่คือนี่คือตู้ที่ควรเปิดนะผมนี่คือตู้ที่ควรเปิดกลางเดือนอีกหนึ่งตู้นะ ได้อะไรไม่รู้ช่างมันก่อนนะแต่ แน่ๆคือในตู้ได้แน่นอนหนึ่งตัวเนาะมีโอกาสได้เยอะมากนะผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะกว่า rate ตู้พันปีกับเจ็ดปีซะอีกนะเนี่ย อันนี้คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่มีหลุด rate นะ แต่หกปีเอ้ยไม่ใช่หกปีดิไอเจ็ดปีกับตู้พันปีมันมีหลุด rate ถึงจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เหอะก็คือหกบวกสองเนาะ อันนี้เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพียวๆเลยอันนี้ดีนะผมผมแนะนำถ้าจะเปิดนะสอง step พอ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย วัดวัดกันไปเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นลดราคา ส่วนใครจะทุ่มก็ทุ่มตู้นี้ได้นะเพราะว่ามันไม่มีโอกาสออกตัวอื่นอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่มีสิมีแต่ว่า มันน้อยนะครับผมส่วนมากจะเป็นหลังหลังตู้มากกว่าเนาะ และตู้สุดท้ายที่ผมจะไม่แนะนำก็คือตู้นี้นะผมตู้ของซาราคิเคนปาจินะผมสำหรับตู้ไอเคนปาจิเนาะก็ไม่ต้องพูดเลยมากเนาะมาแล้วนะผมวันมาตั้งแต่วันนี้ตอนบ่ายสองแล้วเนาะ ก็สามารถไปดูหลังตู้กันได้นะผมแต่ผมจะบอกคร่าวๆให้ฟังก็ได้ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ หลังตู้ก็จะเป็น ชูเฮนะนิยาย Can Feel Your Own World นะแล้วก็มีฮิโคเนะร่างสอง แล้วก็มีอุระ แล้วก็มี เนล นิยายนะเนลที่มันชุดโป๊ๆหน่อยอะ แล้วก็มีซูมารีแล้วก็ โนอิโทระ นิยายนะผม Can Feel Your Own World ร่างไอ้ Resurrection เนาะ สำหรับ rate หลังตู้ก็จะเป็น สี่จุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็มีมีค่าให้ทุ่มมากกว่าตู้ของโทชิโร่เนาะเพราะว่ามันเป็นตู้ limit นะ สำหรับตู้นี้ใครที่ยังไม่มีก็สามารถเปิดได้นะผม ตัวที่ดีที่สุดในตู้นี้ก็คือซาราคิเคนปาจิตัวดีตัวเดิมนะผมที่ผมว่ามันดูจืดเนาะแต่ตอนนี้หลังจากผ่าน beta มานานเนาะ สลาคิเคนปาจิตัวนี้เก่งมากนะ ส่วนครูโยชิกิตอนนี้ก็ยัง พี วี พี ได้อยู่ ส่วนผมก็ปั้นสุดแล้วนะสำหรับสาย defense เนาะแกร่งนะ ผมว่าแกร่งยังแกร่งเหมือนเดิมนะสำหรับครูโยชิกิ แต่ จูฮาบัตตอนนี้เก่งที่สุดนะสำหรับ พี วี พี เนาะส่วนอาซาชิโร่เคปาจิไอตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะ จืดมาก นับตั้งแต่ อิชิดะอุริวมาเนาะเพราะว่า คือพี่แกต้องเรียกว่าโดนฝังเลยสำหรับ killer อลันคาเนาะส่วนฮอลโลก็มีตัวอื่นฝังอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าอิชิดะมาปุ๊บนี่คืออิชิดะแบบ tier double S อ่ะโคตรโหดอ่ะ S double S พัดด้วยโคตรดีนะสำหรับอิชิดะ แต่ผมมองข้ามไปค่อนข้างเยอะแต่ผมได้นะแต่ผมใช้แล้วมันโอ้โหโคตรดีดีมาก สำหรับอาซาชิโร่ใครไม่มีก็สามารถเปิดเอาไว้สะสมก็พอนะครับผมไม่ต้องถึงขั้นสุดมาก มันได้ใช้ลงหออยู่ชั้นหนึ่งก็คือหอใหม่นะครับผมไม่ใช่หอใหม่สิ หอยากสุดอันใหม่นะที่เป็น หอน้ำแข็งอะนะยากสุดชั้นสิบสามนะ ฉะนั้นก็จริงมันต้องใช้ไอไอตัวไคเอ็นล่างอันนั้นอะผมใช้ไคเอ็นเนาะ แต่มันมีตัวอื่นอีกก็คือไอชินจิ อายาคาชิเนาะ ส่วนคนแต่ใครก็แต่สามารถใช้อาซาชิโร่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าไอตู้ไอไอ หอชั้นนั้นมันเป็น เพิ่มความแรงของไอ สายยมทูตเนาะ แล้วก็มี killer เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็เป็น ใช้แบบพวกใช้ skill อ่ะไม่เน้นตีเนาะผมลองเอาอิจิโกะร่างธรรมดาไปใช้ดูโอ้โหโคตรยาก แต่พอได้อาซาชิโร่มาก็ดีนะผ่านง่ายดี สำหรับใครที่มีก็เปิดหาก็ได้ผมสำหรับสามเคปาจิเนาะ ก็น่าจะเป็นตู้ที่ดีที่สุดสำหรับกลางเดือนแล้ว แต่ว่าก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะสำหรับ ช่วงขั้นของกลางเดือนมันจะมีตู้มาแทรกเรื่อยๆอยู่แล้วนะถ้าตู้เคมปาจิปุ๊บก็น่าจะมีตู้อื่นเข้ามาแทรกเลย ไม่แน่อาจจะเป็นพันปีก็ได้ก็เก็บเพชรกันไว้ด้วยสักนิดนึงเนาะ ส่วนสิ้นเดือนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นนิยายนะ ส่วนอีเวนต์ก็จะมีอีเวนต์ ของ นี่แหละของศึก วิเอชิงเจ้าวิถีมานี่แหละ ก็ดัน point เหมือนเดิมเนาะไม่มีแจกแก่นนะ ก็ไปเล่นกันได้นะผมเอาเพชรเอาอะไรกันฟื้นฟูเพชรกันได้สำหรับใครที่แบบ แพ้พันปีมาเยอะ เออผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งใครจะเปิด ตู้แยกพันปีดีกว่านะมีมีตู้แยกพันปีอีกที่ผมยังไม่ได้เอาเอามาลงในนี้เนาะ ผมแนะนำให้เปิดตู้แยกพันปีดีกว่านะ เริ่มแรกก็น่าจะเป็นไอเซนก่อนมั้งไอเซนแล้วก็มาปู่แล้วช่วงสุดท้ายก็จะเป็นจูฮาบัตนะ ผมแนะนำปู่อย่างยิ่งนะครับ ใครที่อยากจะหาตัวเก่งๆสักตัวเอามา auto ใน ไอ ดี ปู่นี่คือตัวที่ดีที่สุดสำหรับการ auto นะ สายตีระยะประชิด auto แกร่งโคตรๆนะ ผมไปเล่นแต่ละด่านนี่คือปู่แกนี่คือ easy มาก เล่นลงด่านไหนก็สบายนะผมหอชั้นบอสก็โอเค หอชั้นที่เป็นแบบตัวมอนก็โอเค คือปู่แกนะเคลียร์มอนค่อนข้างเจ๋งมากสำหรับพันปีตัวนี้นะ โหดมาก น่าจะเป็น meta ปีกยาวๆสำหรับปู่พันปีร่างนี้นะ ส่วนไอเซนก็จะเป็น top tier ตัวตีปกติที่แรงที่สุดสำหรับสายสีเขียว สีเขียวก็จะมี เอส เอส กับเขาสักทีนะผม เอส เอส ธรรมดาเลยนะ ก็ค่อนข้างดีสำหรับไอไอเซนนะ rework มาค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็สามารถลงได้ค่อนข้างจะหลายด่านนะ ก็เลือกเอาสำหรับใครที่อยากจะได้ตัว auto แบบไหนก็เลือกเอาเลยนะ แต่ถ้าอยากจะ auto แบบจัดๆเอาไว้ลงได้ทุกด่านเนี่ย ปู่โอเคสุดนะครับ แต่ไอเซนก็ลองลงมานิดนึง ส่วนจูฮาบัตนี่ผู้เล่นใหม่ยังไม่ต้องมีก็ได้ เพราะว่ามันเป็นตัว พี วี พี เนาะใครแต่ส่วนใครที่เข่งสาย พี วี พี ก็ไปเปิดหาจูฮาบัตกันได้นะครับ ก็สำหรับข่าวสารวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วครับผม ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะผม ก็ห่างหายไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ เพราะว่าผมมีติดงานถ่ายงานอะไรอยู่เนาะ ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาทำเรื่อยๆนะครับผม ผมจะพยายามทำอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเอ่อผมก็ชอบประกาศข่าวอยู่แล้วนะ ก็ประกาศข่าวไปเรื่อยๆเนาะ แต่ส่วนใครที่ขอทำพวกไอรีวิวตัวละครอ่ะ ผมกำลังมี plan จะทำอยู่ ผมทำไว้นานแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้เอามาลงเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเอามาลงนะครับผมสำหรับรีวิวตัวละครนะ ก็ผมบอกไปหลายคลิปนะว่าผมจะรีวิวไออิจิโกะดาบคู่นะผมสีเขียวนะ เป็นตัวแรกที่ผมปั้นสุด ยี่สิบทับยี่สิบ เนาะ ก็วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะผมสำหรับข่าวหลุดในวันนี้นะ ก็น่าจะมีเพิ่มมาในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้ ก็น่าจะมาทยอยมากันเรื่อยๆนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็สวัสดีครับ